สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆลูกๆหลานๆนะคะ วันนี้แม่จีก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ นอกจากมาอัปเดตดูว่าเออหลังบ้านเนี่ยเช่นเคยนะคะเพราะบ้านแม่จีมีต้นข้าวเนาะก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ดูนอกจากต้นข้าวเนาะ <laughs> ว่าว่ามันได้สวยงามเพียงใดแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เออเขาจะอืมอย่าเพิ่งเบื่อแม่จีกันนะคะ จะมีแต่เนี่ย ต้นมะขาม อืม แล้วก็ต้นข้าว อย่าหลังบ้านนี่มันก็จะมีแต่ รู้ว่าคนรวยอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละเนาะมันก็ไม่มีอะไรที่เออจะให้อัปเดตอะไรมากมายก่ายกองเนาะ อืม แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ถ้ามีมีเมจิมีอะไรก็เอานั้นแหละมาให้ดูเนาะ แล้วก็เออวันนี้เสียงธรรมชาติไม่มีเลย แต่ฝนก็หยิมหยิมหยิมมาแล้วอะ เสียงธรรมชาติหายไปหมดเลย เออต้อง อืม ต้องพูดเองละมั้งว่าจะอาศัยเสียงธรรมชาตินะเนี่ย เนี่ยหายไปไหนกันหมดเนี่ย เออหรือหรือว่าสายแล้วก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเวลานี้ก็อืมกี่โมงแล้วนี่ เกือบจะแปดโมงแล้วเนาะ ก็คงจะสายสำหรับอืมธรรมชาติแล้วล่ะ ธรรมชาติตอนเช้าเช้าน่ะ เออนั่นน่ะมีอยู่ เมื่อเช้าแม่ยังเห็นอยู่เลย ได้ยินอยู่เลย ว่า อืม เยอะแยะมากมายก่ายกองไม่ใช่อะไรหรอกทั้งนกทั้ง อันเนี้ยเออเออนกก็มาอยู่ดอก เขาก็มาจะตั้งท่าอะไรไม่รู้เขานกนี่ก่อน เนี่ย เออมีเสียงแต่เสียงนกเออเออมีอยู่นะเสียงนก เออเขาก็อยู่อย่างนี้ของเขาแหละเนาะ โอ้เจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกลแต่ก็ยังกลับมาที่เดิมเนาะอ้าว ฝนตกใส่หัวฮัมเมาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆฝน รอถ่ายแป๊บหนึ่ง มีหน้าล่ะทำไม นกมันถึงได้หนีปลุบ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 นี่ไหนได้ฝนตกใส่หัวมันนี่เอง แต่เราก็ยังดื้อดึงอยู่ตรงนี้ยังยังอีกสักครู่ใหญ่นะคะนะ เราก็จะมาอัปเดตต้นข้าวอยู่เดิมเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่อยู่ที่หืม โอ้มันมี butterfly ด้วยนะเออ butterfly นี่เขาก็ไม่ได้อยู่ให้เราถ่ายหรอกเขาก็วิ่งไปทั่วทิศทั่วแดนเขาแหละ พอเราจะถ่ายเขาหน่อย หนีเซย อืมยิงมากเลย butterfly เราเนี่ย เออเสียงจู้จี้จู้จี้ก็มีอยู่นิดเดียว แม่จีก็ไม่มีอะไรจะมาอ่าพูดอะไรอะไรหรอกนะนอกจากว่าเออ มาอัปเดตข้าว เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกสักครู่นึงก็จะไปอ่า นู่นแหละ ไป ไปดูภูเขาเนาะถ้าเกิดฝนยังไม่ตกมันยังไม่มานะ เออเสร็จแล้วก็จะไปเอ่อตรงที่ เขาเรียกอะไรนะ ที่นาตัวเองมันก็จะมีแต่ภูเขาเนาะ ก็เราก็เดิน เดินทุกวันแหละ แต่บางครั้งก็ได้ถ่ายบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายหรอก มันถ่ายที่เก่าเนาะ กลัวอ่า กลัวเขาว่าเอาแต่แต่อันนี้มันคือ อันนี้ฝนตกใหม่ๆเนาะ เออทำไมน้ำมันหยด พอน้ำหยดปุ๊บพอเวลาเราถ่ายไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้ำหยด เออนี่ไงน้ำหยดเนาะ แต่บางคนเขาก็ โอ้ถ่ายที่เดิมๆมันที่เดิมมันแหละแต่ว่า คนละเวลาเนาะ อาจจะ มีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างอะไรบ้างอะเนาะ เป็นเรื่องปกติเนาะ เออเดี๋ยวมันคงไม่มีลมหรอกลมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองมีแต่จะมามีแต่จะฝนเท่านั้นแหละเนี่ย มีแต่ฝนเท่านั้นแหละจะมาเนี่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวก็จะไม่ทัน จะขอประมาณแค่ห้านาทีจะทันหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ไม่ทันอะไรหรอก ไม่ใช่ไม่ทันอะไรนะไม่ทันไม่ทันฝน เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะคะ แม่ก็มีเท่านี้เลย ขอบคุณนะคะโอ้นกมันวิ่งออกมันได้ยินเสียงแม่มันก็หนีมาเลยเห็นไหม มันก็จะมืดอยู่อย่างนี้ต่อวันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ โอ้เจ้านกโผบินบินไปไกลแสนไกล อ๋อเสียงนกอันนั้น นกอะไรนะกุ๊บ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 มันอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มา กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาดูคลิปให้แม่จีนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อ๋อคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะไปทางไหนก็ขอขอไปรอดปลอดภัยเด้อ ลูกๆหลานๆเอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า